จะพาไปดูนะคะความคืบหน้าเทคโนโลยีการผลิตพลังงานหมุนเวียนจากน้ำนะคะโดยไม่ต้องพึ่งโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อันนี้เป็นผลงานของสตาร์ทอัพสัญชาติเยอรมันค่ะไปติดตามเรื่องนี้กันนะคะจากคุณพลอยวรุณวรรณค่ะ
เมื่อเราพูดถึงน้ำนะคะถือเป็นหนึ่งในพลังงานหมุนเวียนที่โลกของเราใช้ประโยชน์ในด้านการผลิตไฟฟ้ามานานแล้วค่ะแต่ปัจจุบันนี้นะคะมีนวัตกรรมที่นำอุปกรณ์ขนาดกระทัดรัดไปวางตามแหล่งน้ำและสามารถผลิตไฟฟ้าป้อนสู่บ้านเรือนโดยตรงได้เลยค่ะวันนี้เราจะพาไปดูการทำงานของเจ้าเครื่องนี้กันด้วยค่ะ เมื่อพูดถึงโรงงานผลิตไฟฟ้าเราอาจจะนึกถึงสถานที่ขนาดใหญ่ที่ใช้เทคโนโลยีและเครื่องไม้เครื่องมือจำนวนมาก แต่ล่าสุด Energy Miner บริษัทสตาร์ทอัพสัญชาติเยอรมันจากแคว้นบาวาเรียได้พัฒนานวัตกรรมโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำขนาดเล็กกว้างสุดเพียง 3 เมตรน้ำหนักประมาณ 100 กิโลกรัมติดตั้งในแม่น้ำได้รวดเร็วและง่ายดายขณะเดียวกันก็จ่ายพลังงานสะอาดอย่างต่อเนื่อง โดยการทำงานของเจ้า Energyfish ถูกออกแบบมาให้สามารถติดตั้งอยู่กับที่ในแหล่งน้ำที่มีการไหลไม่น้อยกว่า 1 เมตรต่อวินาทีจมอยู่ใต้น้ำที่มีความลึกอย่างน้อย 1 เมตรโดยไม่ต้องพึ่งพาเขื่อนหรือคอนกรีต ไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนจากน้ำที่ผลิตอย่างต่อเนื่องจะถูกป้อนเข้าสู่ระบบไฟฟ้าแรงดันต่ำทันทีและพร้อมใช้งานสู่ชุมชน ริชาร์ด เอเคิลผู้ร่วมก่อตั้ง Energy Miner มั่นใจว่าเทคโนโลยีนี้จะมีศักยภาพอย่างมากในการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน
Wir haben eine neue Technologie entwickelt, mit der wir Speicherform der Wasserkraft nutzbar machen.
ให้ประโยชน์กับ พื้นที่ที่ไม่เคยใช้ พลังงานน้ำ และที่สำคัญคือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งนี้เมื่อกล่าวถึงจุดเด่นของ Energyfish นอกจากเรื่องขนาดที่คล่องตัวและใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วยังเป็นเทคโนโลยีที่ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานจลน์หรือความเร็วในการไหลของน้ำแทนการใช้ความต่างระดับซึ่งเป็นการผลิตไฟฟ้าพลังงานน้ำแบบดั้งเดิม มีการกระจายพลังงานไฟฟ้าแบบ Decentralized หรือการกระจายศูนย์ที่สามารถผลิตไฟฟ้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องขยายโครงข่ายไฟฟ้าอย่างกว้างขวางอุปกรณ์แต่ละชิ้นสามารถผลิตไฟฟ้าป้อนตามบ้านเรือนได้ถึง 5 หลัง สามารถติดตั้งเป็นกลุ่มได้ถึง 100 ชิ้น ดังนั้นจึงสามารถผลิตไฟฟ้าป้อนตามบ้านเรือนได้สูงสุดถึง 500 หลังต่อกลุ่ม อีกทั้งมีระบบเครือข่ายอัจฉริยะคอยตรวจสอบการทำงานของ Energyfish หากพบสิ่งผิดปกติจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถตอบสนองได้ทันท่วงที จอช วาลเดอร์หนึ่งในผู้ก่อตั้งอธิบายวิสัยทัศน์ด้านพลังงานจนก่อเกิด Energyfish ขึ้นมาว่าอนาคตของพลังงานคือการมีระบบกระจายตัวเล็กๆหลายระบบแทนที่จะพึ่งพาโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เพียงแห่งเดียว ซึ่งระบบเหล่านี้สามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่โดยไม่รบกวนธรรมชาติ อย่างไรก็ตามถึงแม้ระบบจะถูกออกแบบให้รบกวนธรรมชาติน้อยที่สุดแต่ยังต้องมีการทดลองวิจัยอุปกรณ์นี้อย่างต่อเนื่องจากข้อกังวลด้านสิ่งแวดล้อม โดยศาสตราจารย์ด้านชีววิทยาระบบน้ำที่สะท้อนว่าตัวกังหันของอุปกรณ์โรงไฟฟ้าลอยน้ำนี้ส่งผลต่อสัตว์น้ำหรือไม่ ปลาสามารถหลีกเลี่ยงกังหันได้หรือไม่ ซึ่งการวิจัยจะใช้ระบบโซน่าเพื่อตรวจสอบพฤติกรรมของปลาในน้ำที่ขุ่นต่อไป ทั้งนี้บริษัทผู้ผลิตวางแผนที่จะเริ่มใช้ Energyfish แบบกลุ่มเป็นครั้งแรกในปี 2025 นี้ และเชื่อว่าเทคโนโลยีนี้จะช่วยพัฒนาพลังงานน้ำในรูปแบบใหม่ที่มีความยั่งยืน และใช้งานได้อย่างกว้างขวางในอนาคต
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN News ข่าวเที่ยงนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของทาง TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดข่าวสาร รายการสด รวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ